ครับผม ตอนนี้เอาลงมาแล้วนะครับเนาะเฉลยเฮาเซานี่ครับ เป็นตัวไหมครับผม สองกุกเสียงใหญ่คารมเนาะครับเนาะ คิดว่าแต่สีบ่เขาครับ เป็นนกลู่นะครับเนาะ มาเถียงตั้งแต่ที่แรกครับ แต่ว่าตีตะไลขวมไปขวมมาบ่ยอมเขาครับผม บินขวมไปขวมมาสุดท้ายเถียงอยู่ทั้งนอกเนาะ เถียงอยู่ทั้งนอกโดนเติบครับเกือบครึ่งชั่วโมงครับค่อยเข้ารวมเนาะ นี่ครับ มาตามรอบที่3ครับนี่ สองกุกเสียงใหญ่คารมดีครับผม เก็บจนได้นะครับเนาะค้อนเสามานี่ นกงามครับ สีนี่นวลเลยครับผม งามเนาะสีนวลครับ นี่ครับแข้งขาครับผม ใหญ่ๆตันๆครับนี่ หน้าตาใช้ได้ครับ ลายปีกกันแน่นดีนะครับเนาะ มาแล้วครับเช้านี้ มาตาม2รอบ3รอบครับผม นี่ครับสภาพไม้ทงไฮทงหน้าเนาะ ตีตะไลบินเขาแต่ต้นใหญ่ครับผมบ่ย่อมเขารวมเนาะ นี่ครับสุดท้ายนี่เถียงอยู่ต้นนี้ครับนี่ห่างกันประมาณจาก30 เมตรครับ เถียงอยู่โดนเติบเรียกอยู่โดนเติบเนาะสุดท้ายเขารวมแล้วก็เหยียบจนได้ครับผม โอเคครับผมเอ้า มือนี่คงจะมีแค่นี้ครับผมมาแล้วนะครับเนาะ ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่เขามารับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในทางช่องน้ำเลยครับผมสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ